สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องชีวิตดีดี Good of Life ทุกคนที่กำลังฟังกันอยู่ หลายคนอาจจะกำลังแบกความรู้สึกหนักอึ้งอยู่ในใจ ไม่ว่าจะในฐานะของผู้ทำผิดพลาด ที่อยากจะแก้ไขและเริ่มต้นใหม่ หรือในฐานะของผู้ถูกกระทำที่รู้สึกเจ็บปวดและยากจะให้อภัย อยากจะบอกทุกคนที่อยู่ตรงนี้ว่า วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องที่สำคัญและเป็นสากลมากๆในชีวิตมนุษย์ นั่นคือเรื่องของความผิดพลาด การสำนึกผิด การให้กำลังใจ และการให้อภัย เมื่อเราเข้าใจหลักธรรมที่ว่าเรามีกรรมเป็นของของเรา และทุกคนย่อมเคยพลาด ชีวิตของเราจะเบาลงได้มากแค่ไหน ก่อนอื่นเลย ขอส่งพลังบวกและกำลังใจเต็มๆไปให้ทุกคนที่กล้าหาญพอที่จะยอมรับความผิดของตัวเอง การที่คุณรู้ตัวว่าทำผิด และยิ่งไปกว่านั้นคือ การที่คุณสำนึกได้ นั่นคือการเริ่มต้นที่ยิ่งใหญ่และสำคัญที่สุดแล้ว อย่าให้ความผิดพลาดในอดีตมาเป็นโซ่ตรวนที่ผูกมัดคุณไว้กับความทุกข์ตลอดไป การจมอยู่กับความรู้สึกผิดไม่ได้ช่วยให้สถานการณ์ดีขึ้น ไม่ได้ช่วยให้คนอื่นหายเจ็บปวด และที่สำคัญมันไม่ได้ช่วยให้คุณเป็นคนที่ดีขึ้นได้เลย สิ่งที่คุณต้องทำตอนนี้ก็คือการเปลี่ยนความสำนึกผิด ให้เป็นพลังขับเคลื่อนในการแก้ไขและสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆที่ดีกว่าเดิม ทั้งในปัจจุบันและอนาคต ทุกชีวิตมีโอกาสเริ่มต้นใหม่ได้เสมอค่ะ การล้มไม่ใช่เรื่องน่าอาย แต่การไม่ลุกต่างหากที่น่าเสียดาย ลองจินตนาการดู ถ้าทุกความผิดพลาดคือบทเรียนที่ราคาแพง นั่นหมายความว่า ตอนนี้คุณคือคนที่มีประสบการณ์ชีวิตที่ล้ำค่ามากคนหนึ่งเลยทีเดียว ใช้บทเรียนนี้อย่างชาญฉลาด บางครั้งเรามองว่าความผิดพลาดคือจุดจบ แต่ในทางธรรมแล้ว มันคือจุดเริ่มต้นของการรู้และเข้าใจตัวเองอย่างแท้จริง การรู้ว่าสิ่งใดไม่ควรทำอีกแล้ว คือปัญญาอันยิ่งใหญ่ที่เราได้มาจากการกระทำของเราเอง จงตั้งมั่นในการแก้ไข เริ่มจากเรื่องเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวัน เช่น การรักษาสัญญาให้ได้ การดูแลคนรอบข้างให้ดีขึ้น หรือการตั้งใจทำงานอย่างซื่อสัตย์ การกระทำเล็กๆน้อยๆที่สม่ำเสมอ จะค่อยๆสร้างภาพลักษณ์ใหม่ สร้างความไว้วางใจใหม่ และที่สำคัญที่สุด คือสร้างความนับถือในตัวเองกลับคืนมาให้ คุณไม่ได้ถูกนิยามด้วยความผิดพลาดเดียวในอดีต แต่คุณถูกนิยามด้วยสิ่งที่คุณเลือกทำนับจากวินาทีนี้เป็นต้นไป มีนิทานธรรมบทเรื่องหนึ่งก็คือ พระองคุลีมาน เพื่อให้เห็นภาพของการกลับตัวกลับใจได้อย่างชัดเจน ขอเล่านิทานธรรมบทเรื่องหนึ่ง ที่พวกเราน่าจะคุ้นเคยกันดี คือเรื่องของพระองคุลีมาน แต่เดิมท่านเป็นโจรที่โหดเหี้ยมมาก ฆ่าคนมานับไม่ถ้วน จนต้องตัดนิ้วมือมาร้อยเป็นพวงมาลัยคล้องคอ ชื่อของท่านจึงแปลว่า พวงมาลัยนิ้วมือ ความผิดที่ท่านได้ทำนั้นใหญ่หลวง จนยากที่ใครจะให้อภัย แต่เมื่อพระพุทธเจ้าได้เมตตาเสด็จไปโปรด และท่านได้สำนึกในความผิด พลิกชีวิตกลับมาบวชเป็นพระภิกษุ ท่านใช้เวลาที่เหลืออยู่ในชีวิต บำเพ็ญเพียรอย่างหนัก และในที่สุดก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ ท่านได้รับคำยกย่องจากพระพุทธเจ้าว่า เป็นผู้ที่ฝึกฝนได้ดีแล้ว เรื่องราวของพระองคุลีมานสอนเราว่า ไม่ว่าความผิดพลาดในอดีตจะร้ายแรงแค่ไหน การสำนึกผิดอย่างแท้จริง การกลับตัวกลับใจ และการใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ด้วยความดีงาม สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตคนคนหนึ่งได้อย่างสิ้นเชิง การกระทำในปัจจุบันและอนาคตต่างหากที่มีน้ำหนักเหนือความผิดในอดีตเสมอ หากท่านยังสามารถบรรลุธรรมได้ พวกเราทุกคนที่กำลังพยายามแก้ไขตัวเองอยู่ ก็ย่อมมีสิทธิ์ที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้นได้เช่นกัน ขอแค่มีศรัทธาในความดีที่จะทำต่อจากนี้ไป คราวนี้มาถึงอีกด้านหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน นั่นคือผู้ถูกกระทำที่กำลังแบกรับความเจ็บปวด จากความผิดพลาดของผู้อื่น ขอแสดงความเห็นใจอย่างสุดซึ้ง ต่อทุกความรู้สึกที่คุณต้องเผชิญ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ที่จะก้าวผ่านความรู้สึกโกรธ ความแค้น ความเสียใจ และความไม่ยุติธรรมไปได้ แต่เมื่อลองพิจารณาหลักธรรมที่ว่า เราก็มีกรรมเป็นของของเรา ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตเรา ล้วนมีเหตุปัจจัยของมัน ไม่ว่าจะในชาตินี้ หรือชาติก่อนๆ การยึดมั่นถือมั่นในความเจ็บปวด และปฏิเสธที่จะให้อภัย ไม่ได้แปลว่าคุณกำลังลงโทษผู้กระทำ แต่คุณกำลังลงโทษตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่า ด้วยการอนุญาตให้ความขุ่นเคืองนั้นกัดกินหัวใจของคุณ การให้อภัยไม่ได้หมายความว่าคุณยอมรับว่าสิ่งที่เขาทำนั้นถูกต้อง หรือคุณลืมความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นไปแล้ว แต่การให้อภัยคือการตัดสินใจปลดปล่อยตัวเองออกจากพันธนาการของความแค้น มันคือการประกาศอิสรภาพทางอารมณ์ให้กับจิตใจของคุณ ลองคิดดู ความโกรธ ความเกลียดชัง เหมือนกับถ่านร้อนที่คุณกำไว้ในมือ คุณตั้งใจจะปาใส่คนอื่น แต่ก่อนที่ถ่านจะไปถึงตัวเขา มือคุณก็ไหม้เกรียมไปก่อนแล้ว การให้อภัยจึงเป็นของขวัญอันล้ำค่าที่คุณมอบให้แก่ตัวเอง ก่อนที่จะมอบให้แก่ผู้อื่น หากคุณเห็นการสำนึกผิดอย่างแท้จริงของผู้ที่กระทำผิด และเห็นความพยายามในการแก้ไขของเขา ลองให้โอกาสเขา และที่สำคัญคือ ให้โอกาสความสงบสุขได้กลับคืนมาสู่หัวใจของคุณ บางครั้งการให้อภัยอาจเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้วงจรของความทุกข์และกรรมไม่ดีสิ้นสุดลงตรงที่คุณ เพราะถ้าเราไม่ให้อภัย ความโกรธก็จะนำไปสู่การตอบโต้ และวงจรแห่งการทำร้ายกันก็จะดำเนินต่อไปไม่รู้จบ ในยุคสมัยนี้ เรามีคำพูดที่สื่อความหมายของการก้าวต่อไปได้อย่างชัดเจน ก็คือคำว่า move on คือการก้าวไปข้างหน้า คำคำนี้สำคัญกับทั้งสองฝ่าย สำหรับผู้ทำผิดที่สำนึกได้ จง move on จากความผิดเก่าๆ ด้วยการลงมือทำความดีใหม่ๆในทุกวัน อย่าให้ความคิดเชิงลบมาหยุดคุณจากการสร้างอนาคตที่ดีกว่า ในส่วนของผู้ถูกกระทำ จง move on จากความเจ็บปวดและความแค้น การให้อภัยคือการ move on ที่แท้จริง เพราะคุณเลือกที่จะเดินหน้าต่อไป โดยไม่ให้คนในอดีตมีอำนาจเหนือความสุขของคุณอีกต่อไป และอีกคำหนึ่งที่อยากให้ทุกคนนำไปใช้ก็คือ ปล่อยจอย ซึ่งหมายถึงการปล่อยวาง หรือไม่ยึดติดจนเกินไปในทุกเรื่อง เมื่อเราเข้าใจว่าชีวิตนี้ไม่แน่นอน ทุกคนมีโอกาสทำผิดพลาดได้ เราเองก็เคยทำพลาด และเราเองก็เคยโดนทำร้าย การเรียนรู้ที่จะปล่อยจอยความสมบูรณ์แบบที่คาดหวัง และปล่อยจอยความรู้สึกที่อยากจะควบคุมทุกอย่างในชีวิตคนอื่น จะทำให้เราเบาขึ้นมากค่ะ การปล่อยจอยในที่นี้คือการยอมรับความจริงที่ว่ามนุษย์ทุกคนไม่สมบูรณ์แบบ และนั่นคือความจริงของชีวิต และพร้อมที่จะให้โอกาสในการแก้ไข และความเมตตาต่อกันและกัน ท้ายที่สุดนี้ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในบทบาทใดก็ตาม ในเรื่องราวของความผิดพลาดที่เกิดขึ้น ขอให้จำไว้ว่าชีวิตคือการเรียนรู้ที่ไม่สิ้นสุด การทำผิดเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ แต่การสำนึกผิดและการพยายามแก้ไข คือสิ่งที่กำหนดคุณค่าของคนคนนั้นในวันนี้ ขอให้ผู้ทำผิดที่สำนึกได้ จงใช้ความกล้าหาญในการเผชิญหน้ากับผลของการกระทำ และเปลี่ยนมันให้เป็นพลังงานบวก เพื่อสร้างอนาคตที่ดีที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ จงลงมือทำความดี ชดเชยอย่างสม่ำเสมอ และขอให้ผู้ถูกกระทำ จงใช้ความเมตตาและความรักในการเยียวยาบาดแผลในใจของตนเอง การให้อภัยคือการปลดปล่อยโซ่ตรวนแห่งความทุกข์ที่ร้อยรัดคุณไว้กับอดีต การให้อภัยคือความฉลาดทางจิตวิญญาณที่จะนำความสงบสุขกลับมาสู่ชีวิตของคุณอีกครั้ง จำไว้ว่าทุกคนเคยพลาด การยอมรับและเข้าใจในความเป็นมนุษย์ที่ไม่สมบูรณ์แบบนี้ จะเป็นจุดเริ่มต้นของการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ และมีความสุขมากขึ้นในสังคมของเรา ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนก้าวผ่านทุกความผิดพลาด และก้าวผ่านทุกความเจ็บปวดไปได้ ด้วยความเข้มแข็งและสติปัญญา ขอให้ชีวิตใหม่ที่เต็มไปด้วยโอกาสและความสุข รอคุณอยู่ข้างหน้าเสมอ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ